ความจริงว่าจะไม่หยอดหลุมแล้วเท่าไหร่แล้วนะ พอดีวันนี้มีน้องก็ อยากจะไปออกทริปหยอดหลุมอาทิตย์นี้ผมก็เลย เอาสาธิตให้ดูอีกหน่อยนะ ก็ผมก็ใช้ไส้เดือนปกติเพราะว่า อยากจะแนะนำน้องๆว่าใหม่ๆเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้เลยบางที มือใหม่มันจะหยอดไม่ได้ตัวแล้วมันจะหมดกำลังใจเพราะว่าตอนหัดใหม่ๆเราก็ใช้ไส้เดือนก่อน พอเราชำนาญจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ใช้อะไรก็ได้แล้วแต่ ใช่ไหมครับอันนี้ก็ว่า เห็นว่าน้องอะไรนะชื่ออะไรสยามหรือไงนะสามหรือสยาม ก็คือ จะไปออกทริปเห็นว่าถอยคันเบ็ดมา ก็ลองดูนะบางทีอ่ะหลุมปลานิลเนี่ยเวลาการหาบางทีมันหลอกตา มันอยู่แบบ เราจะมองข้ามมันไปอ่ะ หายากนี่ผมก็เลยทำทริปนี้ขึ้นมาเดี๋ยวจะหาหลุมหลายๆหลุม ให้น้องเอาไปใช้เผื่ออาทิตย์นี้จะได้ประสบผลความสำเร็จ เนี่ยบางทีหลุมมันอ่ะเนี่ยดูเนี่ย หลุมมันหลอกตาดูมันอยู่เบียดกำแพงเลยเห็นไหม อยู่ชิดทางเดินคืบเดียวจากตลิ่งเลยเห็นไหม เนี่ย มันหลอกตาเราไง เนี่ยพอออกข้างนอกนะครับเห็นไหม ออกข้างนอกนะน้ำตื้นเห็นไหม น้ำตื้นเลยทุ่นตั้งเลยเข้าข้างใน มันอยู่ชิดเบียดเลยบางทีมันหลอก เนี่ยอยู่หลุมแล้ว เดี๋ยวเรามานั่งดูกัน เดี๋ยววันนี้จะข้ามไปหาหลุมแถวๆนู้น แต่มันอาจจะยากหน่อยเพราะว่าบ่อนี้เขา ไม่ได้ปล่อยปลาแล้วก็อย่างที่บอกมันเป็นปลาเก่ามันอยู่ในบ่อสวาย วันนี้มือสวายมาเยอะ เดี๋ยวมานั่งลุ้นเม็ดนี้ สงสัยไม่มีตัวต้องผ่านไปหลุมอื่นแล้วล่ะ เนาะเดี๋ยวไปหาหลุมอื่นก่อน ไม่เจอแน่ ดูแล้ว ทุ่นไม่กระดิกเลย ขี้เกียจรอเสียเวลา ไม่รู้มีตัว วันนี้ต้องทำเวลาด้วย ถ้าอยากจะตก นี่ปลาขาว ปลานิล2ตัว ใส่ ตัว ไม่นะไม่มีเสียงตอบรับอีกแล้ว กลางหลุมหรือเปล่า เออดีมันต้องกลางหลุมมันต้องอย่างนี้ แม่ เดี๋ยวสวย เหาตัวยากซะด้วย กี่นาทีละ7 นาที ไม่มีอะไร ไปเปลี่ยนหลุมเปลี่ยนหลุม อยู่ไม่ไหว หลุมที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วน้องเอ้ย ไม่มีตัวสักหลุมเลย หากันขี้แตกขี้แตนวันนี้ <sighs> เจอแล้ว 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 เจอจนได้โอ้โห หาตั้งนาน ฮะ เจอแล้วไงปานิน ดิ้นน่าดู หายากกันหลุมกันเดี๋ยวนี้ ปลามันน้อย โอ้ย หลุมที่4นะกว่าจะเจอ พอดี ดูที่ว่าเข้าเฟรมนะ จะถ่ายไปให้น้องเขาดูไงเพราะว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนี่ยเขาจะออกหยอดหลุมไงเข้าไหมเข้าไหม
เข้า
ได้นะตัวนี้เนี่ยปลานิลหลุมมันต้องหน้าตาอย่างนี้นะ หน้าตามันจะสวยหน่อย โหกว่าจะหาเจอหลุมที่4อ่ะ ก็เอาไปฝากน้องไงน้องสยามหรือไงเนี่ยเพราะว่าเขาจะไป ออกคลิปอาทิตย์นี้ก็เลยแนะนำการหยอดหลุมให้บางทีมันอยู่ตรงกลาง อยู่เนี่ยอย่างเงี้ยอยู่ค่อนข้างไกลจากบ่อเยอะ แต่คราวนี้ว่า เวลาถ่ายคลิปอ่ะ เมื่อก่อนผมใช้มือถือถ่ายไง คือมันต้องหาหลุมที่ว่าอยู่ริมริมตลิ่งจริงๆอ่ะ มันจะได้เข้ากล้องง่ายเห็นกล้องไง จะได้เห็นหางทุ่นไงต้องใช้หางทุ่นใหญ่คราวนี้ผมมาหย่อนตรงเนี้ยกลางบ่อเนี่ยบางทีมัน กล้องมันซูมไม่ถึงเพราะผมใช้มือถือสมัยก่อนเนี่ย มาแล้ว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  ตัวนี้จังๆเลยน้องเอ้ย เสร็จเรา อีกตัวนึง แดงเถือกเลยตัวนี้ ดิ้นน่าดู เอา หลุมที่7นะน้องเอ้ย ไม่ได้ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่ง จับยากเหมือนกันดิ้น ตัวนี้สงสัยจะโล4โล5มั้ง นะ ดิ้น นี่อยู่นิ่งๆเด็ ไม่ไหว ดิ้นจังเลย งามเหมือนกันนะ ก็7หลุมอ่ะ ได้อีกตัวหนึ่งตัวสีสวยนะผิวมันดีสีมัน เนี่ยสีมันกรอบแดงๆเนี่ยตัวผู้มันเป็นอย่างเงี้ย ก็น้องเขาสั่งไว้2ตัวก็พอแล้วมั้ง แล้วก็หยอดไปฝากน้อง น้องอะไรนะ น้องถนัดดีน้อง ต้อมน้อง อ๋อหลายคนผมจำชื่อไม่ได้ภาษาอังกฤษอ่านยากกันนะ <laughs> นะครับ เนี่ยเลยทิ้ง โอเคนะ ตัวนี้ ที่ใช้เบ็ดเปล่าๆนะ ใช้เบ็ดเปล่าๆไม่ได้เกี่ยวอะไร บางทีก็ไม่มีตัว ปลาอะไรมาอยู่แทนก็มีเยอะ หยอดหลุมนี่ เจอปลาช่อนมั่งปลาตะเพียนมั่ง เนี่ยไม่ได้ใส่อะไรนะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรใช้เบ็ดเปล่าๆ ก็เวลามันเหลือว่างๆก็หยอดแถมไป พอได้ตัวแล้วเนี่ย ได้ตัวสองตัวแล้วเนี่ย หยอดฝากเพื่อนๆดูอีก สักตัวหนึ่ง คือเจอหลุมโดยบังเอิญเนี่ยนั่งตกปลาฉลาดอยู่พอดี หย่อนๆมามันตกหลุมก็เลยเอาเป็ดเปล่าๆมาเกี่ยวดู มันมีตัวแต่ไม่รู้ปลาอะไรนะ บางทีก็ไม่ใช่ปลานิล แบตก็จะหมดแล้วมันไม่จับสักที แต่มันมีตัวนะเนี่ย ฮะ ลูกหมุนเหรออยู่ในกล่องเบ็ดผมไง อยู่ในกระเป๋าอะไปเอาดิ อยู่ในซิปอันบนอะ ซิปอันบนอะ ในกระเป๋าสะพายอะซิปตัวบนมันจะมีกล่องอยู่ เดี๋ยวจะดูไอ้ปลาตัวนี้ปลาอะไรไม่รู้แม่แบตก็จะหมด ใช้มือถือถ่ายก็ไม่สวยเนี่ยมันเล่นอยู่เนี่ย ถืออย่างนี้นะ เอาถ่ายไปถ่ายก็ได้ มันกล้องหน้ากล้องหลังวะเนี่ย เชียกล้องมือถือ กล้องอะไรไม่กล้อง น้องมาช้อนให้หน่อยดิ หยอดให้ เพื่อนๆดู อ่ะน้องช้อนได้หน่อยดิ ไปไหนล่ะ พี่หนวดเอามั้งไหมอ่ะปลานิลอ่ะ ตัวนี้มันไม่เหมือนปลาหลุมว่ะ ไม่พอดีมันตกปลาฉลาดไม่กินก็เลยมานั่งหยอดแบตมันก็หมดไงแบตกล้องมันหมด ก็ถ่ายไปฝากเพื่อนๆพรุ่งนี้เขาจะออกทริปนะ
มีหลุมมาพี่ตรงนี้
แต่ว่ามันตัวนี้มันไม่เหมือนปลาหลุมแล้วมันเหมือนตัวเมียมันไปอยู่ในหลุมได้ไงมัน นะ ตัวใหญ่ถามพี่หนวดเอาไหม
นวดเอาปลานิลน้องเปล่า
เอาปลานิลบ้างเปล่า
เอาปลานิลน้องเปล่า
เอาเผื่อไปตัวหนึ่งไหนๆก็หยอดแล้ว เอามาไหมพี่ปันหนวด อร่อยดีดา ตัวอ้วนเชียว ตัวนี้
ใช้จีนูอ่ะพี่เบ็ด
ใช้พี่ใช้เบ็ดสีทองไง
จีนูป่ะ
ฮะ
กามาจีนูป่ะ
เฮ้ยเบ็ดโหลๆเนี่ยสีทอง
อ๋อ
เบ็ดกระจอกกระจอกนี่แหละใช้เบ็ดสีทองให้มันแวบๆหน่อย เอาไหม สักตัวหนึ่ง เอาไปนึ่ง
พี่ไม่เอาเหรอ
ผมได้แล้ว2ตัวไงหยอดไปนะคราวนี้ว่าแบตไอ้มือถือมันหมดก็หยอดเล่นๆไปเห็นตกปลาฉลาดไม่กินก็หยอด
เอาว่ะ
เอานะเอาสักตัว
เอาไปสักตัวก็ได้นะ
ไม่55เองถูกที่อื่นไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้65 หมดแล้ว
ไม่ถึงโลไม่ถึง
กว่าเลยกลัวจะโลกว่าปลาที่นี่อ้วน